แม้ว่าพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าให้นกแอ่นกินรังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ อนุญาตให้มีการเก็บรังเอามาจำหน่ายได้ แต่ว่าในทางปฏิบัติยังไม่สามารถอนุญาตได้จริงนะคะ เพราะว่าติดกฎหมายระเบียบกระทรวงบางฉบับยังไม่ประกาศใช้ รวมถึงท้องถิ่นเองก็ไม่ออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการค่ะ ทำให้ธุรกิจบ้านนกยังคงผิดกฎหมายอยู่ผู้ประกอบการที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียกร้องรัฐบาลเร่งช่วยเหลือในเรื่องนี้ คุณพูนวัฒน์นาคทองไปติดตามเรื่องนี้ค่ะ
เสียงเรียกนกที่ดังออกจากตึกแถวย่านตำบลปากพนังฝั่งตะวันตกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเรียกนกแอ่นเข้าทำรังแต่ปริมาณนกที่ลดน้อยลงหลังมีการย้ายถิ่นเมื่อหลายปีก่อนทำให้ตึกแถวบริเวณย่านนี้แทบไม่มีนกเข้าทำรัง เจ้าของบ้านนกหลังนี้บอกว่าการย้ายถิ่นส่งผลให้ธุรกิจบ้านนกหรือคอนโดนกอำเภอปากพนังซบเซาอย่างหนักทำให้คอนโดกว่าสองร้อยหลังกลายเป็นตึกร้างและมีการประกาศขาย ส่วนปัจจัยที่ทำให้นกอพยพย้ายถิ่นเจ้าของบ้านมองว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการใช้สารเคมีกำจัดแมลงและศัตรูพืชในภาคการเกษตรที่ใช้กันอย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและแหล่งอาหารที่ลดน้อยลงทำให้นกแอ่นหายไปจากอำเภอปากพนัง
เกิดจากยาฆ่าแมลง ที่ว่าใช้จำพวกส้มหมูพวกนี้ครับ เพราะว่านกนี่มันไปกินอาหารแต่ว่าแมลงพวกนั้นมันถูกสารเคมีมา เรื่องไปธรรมชาติผมคิดว่าไม่ใช่นะครับ นับตั้งแต่ปีพศที่ว่าเกิดส้มหมูขึ้นมา นกนางแอ่นจะถอยหลังทันที พอหนึ่งอาทิตย์เขาฉีดหนึ่งครั้ง ซึ่งกี่พันหลายกี่ร้อยหลาย ซึ่งนกพวกนี้จะมันไปหาอาหารแต่ว่าไปเจอแมลงมันก็ต้องกินแมลง ต้องกินแต่เราก็ต้องตกตายไปไอ้
แม้การอพยพย้ายถิ่นของนกแอ่นจะส่งผลให้คอนโดนกร้อยละเก้าสิบกลายเป็นตึกร้างหลังไม่มีนกเข้าทำรัง ส่วนคอนโดที่ยังมีนกเข้าทำรังก็พบการจัดเก็บรังนกได้น้อยมาก คนงานจัดเก็บรังนกให้ข้อมูลว่าคอนโดนกหลังนี้เป็นตึกสูงสี่ชั้นก่อนนกแอ่นจะหายไปจากอำเภอปากพนังเคยสร้างรายได้เดือนละหลายแสนบาทแต่ปัจจุบันเข้าจัดเก็บสี่เดือนครั้งได้รังนกไม่ถึงสองกิโลกรัมทำให้เจ้าของเริ่มถอดใจ
แต่แรกมันเก็บได้ มากกว่านี้เพราะว่าปริมาณนก อ่ามันมากกว่าไม่ใช่รังนี้นะ รังนี้มันเริ่ม อ่าเพิ่งเริ่มมัน แต่รังนี้รังนกกับปริมาณนี้ครับ เพิ่มขึ้นกับฮิตุยอะไรแบบนั้นแต่โดยรวมมัน โดยรวมมัน มันเลื่อเลื่อน้อย บางตึกก็ยอมไปเลย ครับยอมไม่แก็บปล่อยปล่อยว่างมันนั่นแหละ มันไม่คุ้ม
พอถึงยุคยัตตีตรงนี้เรา
อดีตประธานสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจรังนกอีแอ่นประเทศไทยบอกว่าธุรกิจรังนกบ้านอำเภอปากพนังเข้าสู่ขั้นวิกฤตและอยู่ในทางตัน แม้ว่าพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ระบุให้นกแอ่นกินรังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่สามารถอนุญาตให้จัดเก็บรังและจำหน่ายได้แต่ในทางปฏิบัติยังไม่สามารถขออนุญาตได้จริงเพราะยังติดอยู่ขั้นตอนเกี่ยวข้องกับกฎกระทรวงของกระทรวงมหาดไทยซึ่งยังไม่ประกาศใช้กฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารสำหรับนกแอ่นกินรังภายใต้ความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการและผังเมืองและเทศบาลเมืองปากพนังก็ไม่ออกใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพให้ผู้ประกอบการทำให้รังนกบ้านยังผิดกฎหมาย
มันเป็นกฎหมายระดับกฎกระทรวง รัฐรัฐบาลรักษาการคอรมอรักษาการก็น่าจะอนุมัติได้ เราไม่ค่อยเป็นห่วงนั้นเท่าไหร่แต่อย่างน้อยมันต้องได้กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมาก่อน รังนกต้องถูกกฎหมายก่อนแล้วก็มันจะได้ไปประเทศอื่นที่ไม่ใช่จีนก่อน นะครับอย่างน้อยขั้นที่หนึ่งมันต้องได้แต่ไม่ใช่ที่เกือบปีแล้วมันยังไม่ได้
อดีตประธานสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจรังนกอีแอ่นประเทศไทยวิตกว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้ประกอบการรังนกบ้านขาดโอกาสในการแข่งขันเพราะไม่สามารถส่งออกต่างประเทศได้และถูกกดราคาจากเดิมเคยขายรังนกกิโลกรัมละ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทปัจจุบันลดลงเหลือกิโลกรัมละไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน